สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Mhor Maewnam เล่าเรื่อง เรื่องที่หมอจะมาชวนคุยอยู่ในวันนี้ เป็นเรื่องว่าเราจะปลุกปลอบใจตัวเองยังไง ในเวลาที่เราต้องเจอกับอุปสรรค หรือเจอกับความทุกข์ยากนะคะ การที่เรามีระบบคอยช่วยเหลือเราอย่างเช่น การที่มีเพื่อนพ่อแม่หรือครอบครัวให้คำแนะนำก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกครั้งว่าทุกคนเนี่ยจะช่วยเหลือได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีเครื่องมือที่ใช้ในการปลุกปลอบใจตัวเองค่ะ ก่อนอื่นหมอขอแนะนำ น้องแมวน้ำมาเมโกมานะคะ น้องสองคนนี้เนี่ยตั้งอยู่ในห้องตรวจของหมอ เวลาที่หมอตรวจคนไข้เยอะๆแล้วรู้สึกเฮ้อเหนื่อยจัง ก็จะมีน้องสองคนนี้นี่แหละที่เราหันไปสบตากัน แล้วก็จะช่วยให้รู้สึกชื่นใจขึ้นมาได้นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่หลายๆคนก็คงจะฮิตกันเนี่ยก็คือ คุณหมีแคร์แบร์นั่นเองนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะมองว่าโตเป็นผู้ใหญ่แล้วทำไมยังเล่นเป็นเด็กอีก จริงๆไม่ใช่นะคะ อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า transitional object หรืออุปกรณ์แทนใจกันค่ะ ซึ่งตามพัฒนาการปกติของคนเรา ในสมองของเด็กเนี่ยกว่าระบบของดวงตาจะรับรู้ภาพ และรู้ว่าสิ่งที่ไม่ได้อยู่ตรงหน้าไม่ได้หมายถึงว่ามันไม่มีอยู่เสมอไป ซึ่งทำให้เด็กเนี่ยสามารถเริ่มจะเล่นจ๊ะเอ๋เล่นซ่อนหาได้เนี่ยเขาเรียกว่า object permanent ค่ะ ก็คือการที่เรารู้ว่าถึงแม้วัตถุจะไม่ได้อยู่ในสายตาเรานั้นก็ตาม แต่มันก็จะยังคงอยู่ที่ใดที่หนึ่ง มันก็จะทำให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะค้นหาของต่างๆได้นะคะ พอเราโตขึ้นมาในอีกระยะหนึ่งเนี่ยอายุประมาณสัก18 เดือนเนี่ยเราก็เริ่มจะมีอาการแยกจากวิตกกังวล เมื่อเราต้องแยกจากกับคนที่เรารักนะคะ หรือ separation anxiety ซึ่งเป็นธรรมชาติปกติตามพัฒนาการตามวัยค่ะ ซึ่ง separation anxiety เนี่ยจะสูงสุดเนี่ยก็คือตอน 18 เดือน แล้วค่อยๆลดลงนะคะ พออายุ 3 ปีเนี่ยเด็กเนี่ยก็จะมีภาพอยู่ในใจว่าผู้ปกครองคนที่รักเนี่ยถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่ไม่เห็นหน้ากันเนี่ยเขาจะยังคงอยู่ในใจของเราเสมอนะคะ ซึ่งมีใครบ้างจำได้บ้างไหมคะว่าตอนเด็กๆเนี่ยสารภาพมาเลยว่าใครมีหมอนเน่าตุ๊กตาเน่านะคะ คือหมอนเน่าตุ๊กตาเน่าเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ช่วยปลุกปลอบใจเรา เวลาที่คนที่เรารักเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับเรานะคะ อย่างเช่นเราต้องแบบเอาผ้าห่มเนี่ยมายีๆแล้วก็รู้สึกมันอบอุ่นใจจังเลย มันจะช่วยทดแทนการที่ไม่ได้อยู่กับคนที่เรารักได้นะคะ พอเราโตขึ้นเนี่ยรูปแบบของ transitional object เนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเพื่อให้เหมาะสมกับวัยนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นมาในรูปแบบของนาฬิกา จี้ ล็อกเก็ต หรืออะไรต่างๆ ซึ่งการที่เรามี transitional object หรือสิ่งของวัตถุแทนใจเอาไว้ปลุกปลอบใจในเวลาที่เราทุกข์ยากเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยหมอก็ขอมาเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ ลองกลับไปสำรวจกันดูนะคะว่าใครมี transitional object หรือวัตถุแทนใจอะไรกันบ้าง ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถส่งมาได้ที่ inbox Facebook นะคะ เพจ Mhor Maewnam เล่าเรื่อง หมอก็จะรีบเข้าไปตอบเลยค่ะ บ๊ายบาย